สามีเจ๊บ่นอยากกินปลาหมึกผัดพริกแกงมาก แต่ไปกินร้านไหนก็ไม่ถูกปากเท่าฝีมือเมียเลยค่ะ วันนี้ก็เอาใจสามีจัดให้ไปเลย กับเมนูปลาหมึกผัดพริกแกงแซ่บๆหมึกชิ้นเต็มคำ เครื่องแน่น พริกแกงเข้มข้น ผัดใส่ถั่วฝักยาวอร่อยจัดจ้านเข้ากันมาก ตามเจ๊มาจดสูตรเข้าครัวกัน ขั้นตอนแรกนำถั่วฝักยาวที่ล้างน้ำสะอาดแล้วมาหั่นแบ่งเป็นท่อน ให้ขนาดเท่าๆกัน หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อมาก็นำใบมะกรูดมาฉีกออกจากก้าน คัดเอาแต่ใบ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ นำพริกชี้ฟ้าแดงมาหั่นแฉลบให้ได้ชิ้นพอดีคำขนาดเท่าๆกัน หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ค่ะ จากนั้นก็นำปลาหมึกที่ล้างน้ำสะอาดแล้วมาหั่นเป็นชิ้นขนาดกำลังพอดีคำ ตรงหนวดก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำด้วยนะคะ จะได้ทานง่ายๆ หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ค่ะ ต่อมานำกระเทียมมาทุบให้แตกก่อน จากนั้นก็ซอยรวมกันให้พอหยาบ ใครที่ไม่ถนัดใช้มีดจะนำไปโขลกในครกให้พอหยาบก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ตั้งกระทะไฟกลาง เทน้ำมันลงไป เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็นำกระเทียมลงไปผัดในกระทะได้เลย ผัดจนสุกและส่งกลิ่นหอม แล้วก็นำปลาหมึกที่เตรียมไว้ลงไปผัดในกระทะได้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ทั่ว เมื่อปลาหมึกเริ่มสุกแล้วก็ใส่พริกแกงลงไป ผัดคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากัน พริกแกงนี่เข้มข้นมาก เติมน้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยน้ำตาล ผงปรุงรส ซอสปรุงรส ซอสหอยนางรม คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ตามด้วยถั่วฝักยาวที่เตรียมไว้ ผัดคลุกเคล้าให้ทั่ว ถ้ารู้สึกว่าน้ำแกงแห้งไปก็เติมน้ำลงไปได้อีกนะคะ ผัดให้พอมีน้ำคลุกคลิกจะน่าทานยิ่งขึ้น ปิดท้ายด้วยใบมะกรูดและพริกชี้ฟ้าแดง คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ ถ้าทุกอย่างสุกจนทั่วและได้ที่แล้ว ก็ยกกระทะตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เท่านี้ก็ได้ปลาหมึกผัดพริกแกง สูตรเด็ดเข้มข้นจัดจ้านแล้วค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ บอกเลยว่าฟินมาก สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ